เอาดิ เอาดิ บวกเลย บวกเลย เข้าดิ เข้าเลย
บาส
เข้าเลย เข้าเลย จะแตกแล้วเนี่ยชนะ
นายเมธา
เฮ้ย อะไรของพี่เนี่ย ผมกำลังจะชนะเลย
นี่แกหัดช่วยพี่ทำงานบ้างได้ไหม วันๆแต่เล่นเกมเนี่ย
นี่ ผมก็ช่วยพี่ทำงานอยู่ไง
ทำงานเล่นเกมเนี่ยนะ มันทำงานยังไง
ก็ผมซ้อมจะลงแข่งทัวร์นาเมนต์เงินรางวัลเป็นล้านเลยนะพี่
อ๋อ เป็นล้าน
โอ๊ย
เป็นล้าน พูดเลยของแกเพอเจอร์เล่นเกมจะได้เงินเป็นล้านได้ไง นี่ แกไปล้างจานดีกว่า ของจริงไปในครัวเลย
ครับ ได้ครับ
ไปสิ
เป็นไงบ้างบาสใกล้แข่งแล้วนี่
อืม ใช่ อีกสองวันอ่ะ
อีกสองวันเหรอ
อืม มีอะไรหรือเปล่า
คือเขาอะมีประชุมกับหัวหน้าดิอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ไปดูบาสแข่งอะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่มีกำลังใจจากเฟิร์สอ่ะ เขาไม่แพ้แน่
สู้ๆนะเขาเป็นกำลังใจให้
ดีจัง มีเฟิร์สเป็นกำลังใจ
ทำไมหรอบาส
ก็พี่แนทนะดิ ไม่เคยเข้าใจอะไรเลย ก็ฉันรู้ว่าฉันเรียนไม่เก่ง กีฬาก็ไม่ได้ดี ชอบเล่นเกมอ่ะ มันผิดตรงไหนอ่ะ
อย่าน้อยใจไปเลยบาส พี่แนทเขาคงเป็นห่วงบาสอะ เขาก็คงอยากให้บาสมีอนาคตที่ดี
ช่างมันเถอะ เฮ้ย ซวยแล้ว นัดซ้อมทีมไว้ ฉันไปก่อนนะ
โอเคสู้ๆนะบาส
ในป่า ในป่า ในป่าระวัง ระวัง โอ้โห อะไรวะเนี่ย
บาส นี่บาสฟังพี่พูดหน่อยสิ
ผมก็ล้างจานแล้วไง
ไม่ใช่เรื่องล้างจาน แต่พี่จะถามว่านี่แกมีแฟนแล้วเหรอ ก่อนที่จะมีแฟนอะแกหางานหาการทำให้ได้ก่อนไหม
อย่ามายุ่งนะ ชีวิตผมผมจัดการเองได้
นี่แกกล้าเถียงพี่เหรอฮะ
พี่ก็ทำงานของพี่ไปดิ ไม่มีอะไรแล้วผมซ้อมเพื่อนต่อนะ
เฮ้ย บาส
ตีตีตี ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยถอยก่อนดิมันซ้อนกัน
บาสพี่ไปทำงานก่อนนะ กับข้าวพี่เอาใส่ไว้ให้ในตู้เย็น แกอย่าลืมเอาออกมาอุ่นกินล่ะ
มาโอเค เออเออนั่นแหละนั่นแหละ ไปไป
นี่เธอเป็นแฟนบาสเหรอ
นี่คุณเป็นใครอะคะ
ฉันชื่อแนท เป็นพี่สาวของบาส
อ๋อ ค่ะ เออสวัสดีค่ะพี่แนท หนูชื่อเฟิร์สนะคะ เป็นแฟนบาสค่ะ พี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือ นี่เธอคบกับบาสมานานแค่ไหนแล้วอะ
ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วอะค่ะ
ทำไมฉันไม่เห็นรู้เลยอะ ช่างมันเถอะ ฉันมีเรื่องอยากให้เธอช่วยหน่อยอะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันอยากให้เธอช่วยพูดกับบาสหน่อยอะ วันวันบาสเอาแต่เล่นเกม ไม่ยอมหางานหาการทำ ฉันพูดกับเขาเท่าไหร่ เขาก็ไม่ยอมฟังอะ
พี่คะ การที่บาสเขาได้ทำในสิ่งตัวเองชอบก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคะ
แล้วไอ้การที่วันๆเอาแต่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างการเล่นเกมเนี่ย มันหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้หรือไงฮะ
ไม่ใช่บาสเขาไม่พยายามนะคะ เขาพยายามไปสมัครงานในหลายๆที่แล้ว แต่ก็ยังไม่มีที่ไหนรับเขาเลยอะค่ะ และการที่เขาตั้งใจเล่นเกมจริงจังขนาดเนี้ยก็เพราะมันเป็นความหวังเดียวค่ะที่จะช่วยหาเงินมาแบ่งเบาภาระพี่ เขาอาจจะไม่ได้เก่ง ในสายตาพี่ แต่ว่าพี่อย่าทำลายความตั้งใจเขาเลยนะคะ
นี่ เธอไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันพูดเลยใช่ไหมเนี่ย
พี่นั่นแหละที่ไม่เข้าใจ พี่เคยเข้าใจอะไรในตัวน้องชายพี่บ้างอะ ตอนเนี้ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ การงานก็มีเยอะแยะ แล้วการที่บาสเขาได้ทำในสิ่งตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองถนัด มันไม่ดีกว่าเหรอคะ รถมาแล้ว หนูไปก่อนนะคะ แล้วก็หวังว่าพี่จะเข้าใจในตัวน้องชายตัวเองมากขึ้นด้วย
ยินนัด
คุณโฟก สวัสดีค่ะ
เงินที่ยืมไปห้าแสน เมื่อไหร่จะคืนวะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยอะค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบหามาคืนให้นะคะคุณโฟก
ฉันให้เวลาแกถึงพรุ่งนี้นะ ถ้ายังไม่มีมาคืนเนี่ย แกมีปัญหาแน่
เอาไงดีเนี่ย เงินตั้งครึ่งล้าน จะหามายังไงให้ทันเนี่ย
เชี่ยโทษทีว่ะ
บาสมึงเล่นอะไรวะ
โทษทีว่ะไม่ค่อยมีสมาธิเลยอะ
แข่งพรุ่งนี้นะเว้ย มึงจะพาทีมแพ้ปะเนี่ย
โทษทีว่ะ โถ่เอ้ย
บาส พี่ขอคุยด้วยหน่อย
อะไรอีกอะพี่
เมื่อไหร่แกจะหางานทำสักที
ผมก็ไปสมัครมาตั้งหลายที่แล้วมันไม่มีคนรับอ่ะ
สมัครงานเหรอ วันๆฉันเห็นแกเล่นแต่เกมเนี่ย แกไปสมัครงานตอนไหน
พี่จะไปเข้าใจอะไรอ่ะ
แล้วแกเข้าใจอะไรบ้าง ฉันต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากับข้าว เพื่อให้แกได้อยู่สบายอ่ะ แกไม่เคยคิดจะแบ่งเบาภาระให้ฉันเลยเหรอ
ผมก็ช่วยพี่อยู่นี่ไง พรุ่งนี้ผมจะไปแข่งเกมผมต้องชนะ
ชนะเหรอ คนที่เอาแต่เล่นเกมอย่างแกอะไม่มีวันชนะ ไม่มีวันประสบความสำเร็จหรอก
แล้วพี่ประสบความสำเร็จแล้วยัง มัวแต่มาว่าคนอื่นอยู่แบบเนี้ย ตั้งแต่พ่อกับแม่ทิ้งเอาไปอ่ะก็ไม่มีใครเข้าใจผมเลย พี่มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคนอื่นเลยที่เห็นว่าผมห่วยแตกอะ พี่เองอะไรที่ห่วยแตกอ่ะ
ไอ้บาส
พ่อกับแม่ยังไม่เคยตบผมเลยนะ
บาส
นัด ถึงเวลาแล้วเอามา
คุณโฟคะ ยังไม่มีเลยอะค่ะ เอ่อเอาไว้ก่อนได้ไหมคะ หรือฉันขอผ่อนจ่ายได้ไหมคะ
เฮ้ย ตลกเหรอ ผ่อนจ่าย นี่ถ้ามันผ่อนเนี่ย ชาติไหนมันจะหมดวะ
คือ
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
เฟิร์ส
เฮ้ยยายนัท แม่หนูนี่มันก็หน้าตาดีเหมือนกันนี่หว่า เอางี้ เอาแม่หนูเนี่ยมาให้ฉัน และฉันจะยกหนี้ทั้งหมดให้แก มา
เฮ้ย
ปล่อยในโรคจิตปล่อยปล่อย
เฮ้ย ไม่ได้นะ
เฮ้ย
ใครเนี่ย
พี่สาวฉันติดนายเท่าไหร่
รวมดอกก็ประมาณแปดแสน ทำไม จ่ายให้เหรอ
เอาเช็คนี่ไป เช็คเนี่ยมูลค่าหนึ่งล้านบาท เอาไปแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวฉันอีก
<laughs> คุ้มว่ะ ได้กำไรตั้งแสนกว่า ไปเว้ย
พี่แนท เฟิร์สไม่ได้เป็นไรมากใช่ไหม
พี่ไม่เป็นไร
นี่บาส เธอได้เงินมาแล้วแสดงว่า
ใช่ ฉันชนะการแข่งขันนะ
ชนะการแข่งขัน นี่อย่าบอกนะว่าเช็คเงินหนึ่งล้านนั่นแกได้มาจากการแข่งเล่นเกมจริงๆอะ
ก็ใช่อ่ะสิพี่แนท ที่ผมยอมอดหลับอดนอนทุกวันเนี่ยก็เพื่อการแข่งขันครั้งนี้นี่แหละ ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้หรอกนะว่าที่บ้านเราอะกำลังลำบาก แต่ผมแค่หาวิธีช่วยในแบบของผมอะ
บาส พี่ต้องขอโทษแกจริงๆเลยนะ ที่ พี่ไม่เชื่อว่าแกจะสามารถเล่นเกมหาเงินได้อะแล้วพี่ยังเกือบทำลายความตั้งใจของแกด้วยอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่แนท ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ ครับครับ ขอบคุณครับ พี่แนทเฟิร์ส ผมได้งานแล้วนะพี่ เป็นโค้ชให้กับทีมระดับชาติ เงินเดือนเยอะมากเลยนะ
ฮะ ทีมระดับชาติเลยเหรอ นี่เล่นเกมมันมีระดับชาติเลยเหรอโห ดีจังแกได้งานแล้วก็ตั้งใจทำงานนะ
เห็นไหมล่ะพี่หนูบอกแล้วว่าตอนเนี้ยโลกมันเปิดกว้างแล้ว แล้วน้องพี่เนี่ยเขาได้เป็นโค้ชระดับชาติเลยนะ แฟนเขาเก่งที่สุดเลย
ค่ะคุณว่าที่น้องสะใภ้เชื่อแล้วค่ะ พี่ก็ต้องขอบคุณเธอมากเลยนะที่คอยอยู่ข้างๆแล้วก็ให้กำลังใจบาสเขานะ มีแฟนนี่มันดีจริงๆเลย
พี่ไม่หาแฟนบ้างเหรอ
พี่ชายหนูว่างนะพี่
พี่ชายเหรอ หล่อไหม
เห็นว่าเรียนห้องเดียวกันด้วยนี่ใช่เปล่า
เหรอ
ใช่ไหมพี่โจรู้จักใช่ไหม
<laughs>